ขอยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการวันต่อวันกับพระเยซู วันนี้ตรงกับวันที่ 7 เดือนกรกฎาคม พระวจนะของพระเจ้าปรากฏอยู่ในสดุดีบทที่ 20 ข้อที่ 7 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า
บ้างก็โอ้อวดเรื่องรถรบ บ้างก็เรื่องม้า แต่เราอวดเรื่องพระนามของพระเจ้าของเรา
และพระวจนะของพระเจ้าปรากฏอยู่ใน 1 ยอห์นบทที่ 1 ข้อที่ 9 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า
ถ้าเราสารภาพบาปของเรา พระองค์ทรงสัตย์ซื่อและเที่ยงธรรม ก็จะทรงโปรดยกบาปของเรา และจะทรงชำระเราให้พ้นจากการอธรรมทั้งสิ้น
และพระวจนะของพระเจ้าปรากฏอยู่ในลูกาบทที่ 1 ข้อที่ 79 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า
ส่องสว่างแก่คนทั้งหลายผู้อยู่ในที่มืดและในเงาแห่งความมรณา เพื่อจะนำเท้าของเราไปในทางสันติสุข
ถ้อยคำวันต่อวันในวันนี้ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า จงวางใจในเราด้วยสุดความคิดของเจ้า ลูกเอ๋ยเรารู้ดีว่าหลายครั้งความคิดของเจ้าก็แล่นไปทั้งที่เจ้ารู้ตัวและไม่รู้ตัวและเราก็ไม่ได้จะให้เจ้าต้องรับผิดชอบต่อความคิดทั้งหมดเหล่านั้นแต่ลูกเอ๋ยเจ้าสามารถควบคุมความคิดของเจ้าได้มากกว่าที่เจ้าคิด จงฝึกฝนที่จะมีความคิดแบบนี้ คือวางใจในเราและขอบคุณเราแล้วความคิดที่ดีจะเกิดขึ้นภายในเจ้าจงปฏิเสธความคิดในแง่ลบหรือความคิดที่นำพาไปสู่ความบาปใดๆให้เร็วที่สุดอย่าพยายามปิดซ่อนความคิดเหล่านั้นจากเราเลยแต่จงสารภาพและมอบความคิดเหล่านั้นไว้กับเราจงใช้ชีวิตด้วยใจที่เบิกบาน ลูกเอ๋ยการฝึกควบคุมความคิดจะช่วยให้จิตใจของเจ้าจดจ่ออยู่ที่เราและช่วยให้เท้าของเจ้าอยู่บนทางแห่งสันติสุข ก็ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่านขอพระเจ้าอวยพระพรครับสวัสดีครับ
จะนมัสการเพียงพระองค์ผู้เดียว ข้าจะรักพระองค์ด้วยสิ้นสุดหัวใจ เพราะข้ารู้พระองค์ทรงรักทรงห่วงแหนข้ายิ่งกว่าสิ่งใด ไฟเพลิงที่เผาผลา พระเจ้าผู้หวงแหน เพราะข้ารู้พระองค์ทรงรักทรงหวงแหนข้ายิ่งกว่าสิ่งใด ไฟเพลิงที่เผาผลาญพระเจ้าผู้หวงแหน